สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ The Deep Dive นะคะ วันนี้เรามีเรื่องที่น่าสนใจมาก ๆ เป็นกรณีศึกษาจากศาลอุทธรณ์เลยค่ะ คือลองนึกภาพตามนะคะ ตำแหน่งผู้จัดการเงินเดือนเป็นแสนเลย ในโครงการก่อสร้างใหญ่ ๆ แต่กลับถูกเลิกจ้าง ด้วยเหตุผลง่าย ๆ ว่าไม่ผ่านโปร แต่เรื่องมันไม่จบแค่นั้นค่ะ เพราะมันกลายเป็นคดีความที่สู้กันจนถึงที่สุดเลย
ใช่ครับ เรื่องที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ คือคำพิพากษาศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษที่ สองหกศูนย์ห้า สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นเรื่องจริงระหว่างผู้จัดการด้านความปลอดภัย กับบริษัทนายจ้างในโครงการก่อสร้างโรงกลั่นน้ำมันครับ
ภารกิจของเราวันนี้ก็คือการแกะรอยคดีนี้แหละค่ะ มาดูกันว่าทำไมแค่การไม่ผ่านโปรมันถึงบานปลายได้ขนาดนี้ และมันมีบทเรียนอะไรซ่อนอยู่สำหรับทั้งคนที่เป็นลูกจ้าง แล้วก็นายจ้างบ้าง โอเคค่ะ เรามาเริ่มปูเรื่องกันก่อนเลย โจทย์ในคดีนี้คือลูกจ้างที่ได้งานตำแหน่งผู้จัดการอาชีวนามัยและสิ่งแวดล้อม เงินเดือนสูงถึง หนึ่งแสนห้าพัน บาทเลยนะคะ
ครับ
แล้วในสัญญาก็ระบุว่ามีระยะเวลาทดลองงาน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน แต่ว่าทำงานไปได้ไม่นานก็ถูกเลิกจ้างทันที ในจดหมายบอกแค่ว่าไม่ผ่านการทดลองงานแค่นั้นเลย
ครับ ประเด็นแรกที่ต้องหยุดคุยกันเลยคือคำว่าทดลองงานนี่แหละครับ คือหลายคนอาจจะเข้าใจผิดว่ามันคือสัญญาจ้างชั่วคราว แต่ในทางกฎหมายแรงงานจริง ๆ แล้วเนี่ยศาลมองว่าสัญญาจ้างทดลองงานคือสัญญาจ้างที่ไม่มีกำหนดระยะเวลาตั้งแต่วันแรกเลยครับ
เดี๋ยวนะคะ ตรงนี้น่าสนใจมาก คือคนส่วนใหญ่จะคิดว่าทดลองงานก็คือชั่วคราว แต่กฎหมายกลับมองว่าเป็นการจ้างถาวรที่แค่ติดเงื่อนไข เหมือนกับว่าแบบเราเริ่มวิ่งมาราธอนตั้งแต่วันแรกเลย แค่ในช่วงกิโลเมตรแรกๆ เขามีสิทธิ์บอกให้เราหยุดวิ่งได้ง่ายกว่าหน่อยแบบนั้นหรือเปล่าคะ
อ่า เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากครับ ใช่เลย ดังนั้นการที่นายจ้างจะเลิกจ้างกลางคัน ถึงแม้จะอยู่ในช่วงทดลองงาน ก็ยังต้องทำตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานนะครับ คือต้องบอกกล่าวล่วงหน้า หรือถ้าจะให้ออกทันทีเลยก็ต้องจ่ายสิ่งที่เรียกว่าสินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า
อ๋อ ก็คือเงินชดเชยถ้าจะให้ออกแบบกระทันหัน
ถูกต้องครับ
ฟังดูเหมือนลูกจ้างก็น่าจะได้เปรียบในทางกฎหมายแล้วนี่คะ แต่เรื่องมันไม่จบแค่นั้นใช่ไหมคะ ฝั่งนายจ้างเขามีเหตุผลอะไรมากกว่าแค่ไม่ผ่านโปรอีก
ถูกต้องครับ นี่คือจุดเปลี่ยนของเรื่องเลย นายจ้างนำสืบในศาลว่าเหตุผลที่แท้จริง ไม่ใช่แค่ผลงานไม่น่าพอใจ แต่มันเป็นพฤติกรรมที่บกพร่องต่อหน้าที่อย่างร้ายแรงครับ
ร้ายแรงเลยเหรอคะ
ครับ ทั้งขาดประชุมสำคัญด้านความปลอดภัยบ่อยครั้ง ไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบ จนโดนออกหนังสือเตือนถึงสองครั้ง แล้วที่หนักที่สุดคือ
คืออะไรคะ
ถูกบริษัทลูกค้าซึ่งเป็นเจ้าของโครงการ สั่งให้พ้นจากพื้นที่โครงการเลย
โอ้โห
ลองนึกภาพตามนะครับ ตำแหน่งนี้คือผู้จัดการความปลอดภัยในโรงกลั่นน้ำมัน ที่ที่พลาดนิดเดียวอาจหมายถึงการระเบิดครั้งใหญ่ได้เลย การกระทำแบบนี้มันสั่นคลอนความเชื่อมั่นในเรื่องที่สำคัญที่สุดเลยครับ
พอฟังแบบนี้แล้วบริบทเปลี่ยนไปเลยนะคะ แล้วในทางกฎหมายพฤติกรรมแบบนี้ถือว่าร้ายแรงแค่ไหนคะ
ไม่สมแก่การปฏิบัติหน้าที่ของตนให้ลุล่วงไปโดยถูกต้องและสุจริต ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา ห้าแปดสาม
อืม
พูดได้ง่ายก็คือทำงานได้ไม่ดีพอ แล้วก็ไม่มีความรับผิดชอบอย่างที่ควรจะเป็น ซึ่งถือเป็นเหตุผลร้ายแรงที่ทำให้นายจ้างมีสิทธิ์เลิกจ้างได้ทันที โดยไม่ต้องบอกกล่าวล่วงหน้า แล้วก็ไม่ต้องจ่ายสินจ้างแทนด้วยครับ
แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ ฝั่งลูกจ้างก็มีไม้เด็ดมาสู้ในชั้นอุทธรณ์เหมือนกัน เขาบอกว่าในหนังสือเลิกจ้างที่เขาได้รับเนี่ย ไม่เห็นมีเหตุผลพวกนี้เขียนไว้เลย มีแค่คำว่าไม่ผ่านการทดลองงาน แบบนี้นายจ้างจะมาอ้างเหตุผลอื่นทีหลังในศาลไม่ได้สิคะ
ซึ่งนี่คือประเด็นสำคัญที่ศาลอุทธรณ์ได้วินิจฉัยไว้อย่างชัดเจนเลยครับว่าทำได้
ทำได้เหรอคะ
ได้ครับศาลชี้ว่ามันไม่มีกฎหมายข้อไหนบังคับว่านายจ้างต้องระบุเหตุผลความผิดทั้งหมดลงในหนังสือเลิกจ้าง ดังนั้นแม้ในหนังสือจะไม่ได้เขียนรายละเอียดไว้ นายจ้างก็ยังมีสิทธิ์นำสืบถึงเหตุผลที่แท้จริงเหล่านั้น เพื่อต่อสู้คดีในชั้นศาลได้
เดี๋ยวนะคะ แบบนี้มันยุติธรรมกับลูกจ้างแล้วเหรอคะ เหมือนกับว่าตอนไล่ออกบอกเหตุผลหนึ่ง แต่พอขึ้นศาลกลับเอาอีกเรื่องที่ร้ายแรงกว่ามาอ้างได้ มันไม่เหมือนเปลี่ยนกติกาตอนเกมจบไปแล้วเหรอคะ ทำไมกฎหมายถึงเปิดช่องให้ทำแบบนี้ได้
เป็นคำถามที่ดีมากครับ เหตุผลก็เพราะกฎหมายมองที่เจตนาและข้อเท็จจริงเป็นหลักครับ หากนายจ้างมีเหตุผลที่ชอบด้วยกฎหมายในการเลิกจ้างจริง ๆ แม้จะไม่ได้สื่อสารออกมาในเอกสารได้ดีพอในตอนแรก ศาลก็ยังให้โอกาสนำสืบข้อเท็จจริงนั้นได้
อ๋อ เข้าใจแล้ว
สุดท้ายศาลจึงพิพากษายืนตามศาลชั้นต้น ยกฟ้องโจทก์ไป เพราะมองว่าการเลิกจ้างครั้งนี้มีเหตุอันสมควรแล้ว ไม่ใช่การเลิกจ้างที่ไม่เป็นธรรมครับ
เข้าใจแล้วค่ะ สรุปก็คือ เบื้องหลังคำว่า ไม่ผ่านโปร มันมีเรื่องราวมากกว่านั้นจริง ๆ และคำพูดในหนังสือเลิกจ้าง ก็อาจจะไม่ใช่คำตัดสินสุดท้ายเสมอไป
ประเด็นนี้เหมือนดาบสองคมเลยครับสำหรับนายจ้างมันคือช่องทางให้ปกป้องตัวเองได้ แม้จะสื่อสารตอนเลิกจ้างได้ไม่ดี แต่สำหรับลูกจ้างนี่คือคำเตือนที่สำคัญที่สุดว่า พฤติกรรมของคุณดังกว่ากระดาษ
อืม
ศาลจะมองลึกลงไปว่าคุณทำอะไรจริง ๆ ไม่ใช่แค่สิ่งที่เขียนไว้ในจดหมายแผ่นเดียว ดังนั้นการเก็บหลักฐานการทำงาน การสื่อสารต่างๆ จึงสำคัญสำหรับทั้งสองฝ่ายเลยครับ
และนี่คือคำถามที่เราอยากจะทิ้งท้ายให้ไปขบคิดกันต่อนะคะ เมื่อกฎหมายไม่ได้บังคับให้นายจ้างต้องระบุเหตุผลที่แท้จริงในหนังสือเลิกจ้าง สิ่งนี้บอกอะไรเราเกี่ยวกับความโปร่งใส และสมดุลของอำนาจ ระหว่างนายจ้างกับลูกจ้าง ณ วินาทีที่ความสัมพันธ์การจ้างงานสิ้นสุดลงค่ะ